สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำรา
ทีนี้กลับมา พอมันถอดถอนออกไปด้วยความไม่เพลินชอบเพลินชังนึกถึงอุปกิเลสตัวสุดท้าย
ญ ชมสวนงาม
เรามีลักษณะที่ไม่เพลินอยู่ในอารมณ์ที่น่ารักไม่เพลินรักไม่เพลินชัง จิตมันอยู่ในความประภัสสร เราเห็นถึงความชัดเจนของการฝึกอบรมดีแล้วคราวนี้จิตได้รับการอบรมดีแล้ว มันอยู่ด้วยธรรมชาติของจิตที่มันรู้แล้วปล่อยแข็งแรงมากเลยคราวนี้ มันคม มันไม่ละล้าละลัง มันหมดสงสัย มันไม่มีอะไรต้องข้องแวะมันก็วิราคะ คือเข้าไปกำหนัดยินดีเนี่ยไม่มีแล้ววิแปลว่าไม่ ราคะคือกำหนัดยินดีในอารมณ์นั้นๆไม่มีวิราคะมันก็นิโรธะทุกข์ไม่มี ปฏินิสักขะคือเหลือแต่จิตที่มันมีแต่ความร่าเริง ในเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดในสิ่งที่มันเป็น ปรากฏการณ์ของการ ทำหน้าที่แล้วสลัดคืนความยึดมั่นถือมั่น เติบโตไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายที่เราจะคืนชีวิตนะ ความสงบเย็นเป็นหน้าที่ด้านในไอ้เป็นประโยชน์ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยภายนอก เช่น ความสงบเย็นภายในเป็นหน้าที่ที่แม่ต้องระวังกระทบแล้วต้องไม่กระเทือนกระทบเป็นโลกไม่กระเทือนเป็นธรรม อยู่กับโลกเข้าถึงธรรมทำอยู่อย่างเงี้ยกระทบเป็นโลกไม่กระเทือนเป็นธรรม แล้วก็มีจิตคิดเอาไว้อยู่ตลอดเวลาว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ทำให้เกิดการเบียดเบียนอีกแล้วเพราะเราจะอยู่บนมรรคเท่านั้นเราจะไม่อยู่บนหนทางอื่นเพราะฉะนั้นความมุ่งร้ายความคิดร้ายไม่มีแก่เราเพราะเราไม่เพลินในกาม ในรูปเสียงกลิ่นรสภาวะนี้แข็งแรงได้ขณะที่เรียกว่ากระแทกให้คนอื่นเจ็บปวดไม่มีกระแทกตัวเองให้เจ็บปวดไม่มีกระทบเป็นโลกไม่มีใครลบได้ ไม่กระเทือนเป็นธรรมที่ต้องฝึกอบรมอย่างดี ไม่กระแทกให้ใครเจ็บปวดต้องเป็นสัจจะของเราอยู่เหนือความเบียดเบียนเลย ประตูนรกปิด ก้าวไปเลย ข้ามโคตรภูคือไม่ตกนรกไม่ทุกข์อีกในภาวะของความปรุงแต่งอย่างโง่ๆ ตายจากอะไร ลมหายใจยังมีอยู่ชีวิตยังไม่ตายแต่ตายจากอะไร ตายจากกิเลสแล้วอยู่ฝ่ายโพธิตลอด เมื่อกี้มันมีสัญชาตญาณของกิเลสกับสัญชาตญาณของโพธิจริงไหม ก็อยู่ด้วยโพธิจิตไป ก็กินด้วยโพธิจิตนอนด้วยโพธิจิตยืนเดินนั่งนอนพูดคุย ทำหน้าที่ไปทำหน้าที่พ่อด้วยมีโพธิจิตไปสอนลูกให้มีโพธิจิต เธอกำลังทำอะไรรู้ไหม เธอกำลังช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินะคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยเพราะเด็กเป็นฐานของอะไรรู้ไหม เป็นฐานของมนุษยชาติ แต่เราไม่เคยสอนเด็กอย่างนี้เลยนะ เพราะเราคิดว่าเขาเด็กไป แต่นางวิสาขานะ7 ขวบนะ ถอนความเพลินชอบเพลินชัง เป็นโสดาบัน โลกนี้เนี่ยไม่มีสัญชาตญาณที่จะบอกว่ามีตัวตนรองรับ ไม่สงสัย ว่าทำดีได้ดีไม่สงสัยรู้ว่าทำดีก็ดีชั่วก็ได้ผลชั่วไม่สงสัยไม่ศีลพัตตปรามาสไม่ยึดติดอยู่ในข้อปฏิบัติที่งมงายแล้ว เนี่ย ก็เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต่ำ ก็ถือศีลห้าบริสุทธิ์ยังแต่งงานยังมีลูกมีผัวนางวิสาขามี ลูกเป็นโขงเลยค่ะ ก็ยังแต่งเนื้อแต่งตัวเขียนหน้าทาปากแต่อยู่ในกาละ อยู่ในกาละนะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็อยู่ในกาละมีอยู่ครั้งหนึ่งถอดเครื่องสนิมพิมพาภรณ์ไปสร้างวัดเลยเพราะเห็นพระไม่มีที่อยู่ คือเป็นคนที่รู้จักจัดการนี่ก็เล่าเรื่องนางวิสาขาแบบประมาณการว่าให้เห็นว่าคนที่ยังมีครอบครัวมีลูกมีผัวมีหน้าที่ต้องไปทำมาหากินเนี่ยก็เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต่ำได้แล้ว อย่างน้อยเลยการเกิดของเธอเนี่ยน่าจะก้าวข้ามตรงนี้แล้วเป็นตรงเนี้ยอย่างน้อยนะ ทำไมไม่ท้าทายตัวเองอะ คืออย่างน้อยอะให้มันเป็นชาวพุทธที่การปฏิบัตินะ ไม่ใช่เป็นชาวพุทธโดยใส่เสื้อผ้าสีขาว กินข้าวน้อยมื้อ จิตเป็นโพธิตลอด แล้วถ้าอยากจะมาวีคเอนนี้ฉันอยากจะมาแบบแหมดีท็อก ก็มา คือดีท็อกคือเอาสารพิษออกมันแบบ ประมาณการเนี่ยอันนี้แม่ก็พูดเป็นภาษาให้ฟังดูสนุก แต่แม่ว่า เราควรจะฝึกเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อ แม่ไม่รู้หรอกเธอเข้าใจขนาดไหน แต่แม่รู้ว่า จากการที่เราได้เฝ้าอบรมดูจิตรู้จิตที่ติดต่อทุกขณะที่หายใจเข้าและออกเนี่ย เรื่องเหล่านี้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ฝึกได้แค่นั้นเอง มันไม่เกินอำนาจของการฝึก มันไม่ต้องเอาปริญญาอะไรมารับรอง มันไม่ต้องเอาฐานะมารับรอง ไม่ต้องเอาความรู้และชนชั้นมารับรอง มันอยู่ที่การฝึกเท่านั้น ชนชั้นไหนก็ได้จันทานฝึกก็เท่ากับศากยวงศ์ฝึกเหมือนกัน รวยสุดจนสุดเป็นพระอรหันต์มาแล้วทั้งสิ้นแม่สืบค้นหมด ทำงานเรื่อง ภิกษุณีที่บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยสุดๆทั้งนั้น สูญเสียสุดๆไม่ยอมรับการตายของลูกเนี่ยกีสาโคตมีดื้อดึงไม่ยอมรับ แต่ไม่สามารถหาเมล็ดผักกาดในบ้านของคนที่ไม่ตายได้จึงต้องยอมรับ นางประจาตราโอ้โหเป็นลูกเศรษฐีแต่หนีไปอยู่กับสามี สามีตายลูกคนที่สองตายลูกคนที่หนึ่งตายพ่อแม่ตายญาติตายตายหมดในเวลาอันฉับพลันนั้นบ้าไปเลย วิ่งกระเจิดกระเจิงสติขาด จน วิ่งเข้าไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า จงตื่นเถิดน้องหญิง ถึงที่ตื่นอยู่ด้วยสติพอตื่นอยู่ด้วยสติบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยคนนี้ช่วยเหลือคนที่สูญเสียมหาศาล หรือนางอุบลวรรณาที่มีพระธาตุอยู่องค์ที่หนึ่งเนี่ย สวยจนแบบต้องหนีบวชเลยสวยมากผู้ชายติดพันเยอะสวยแบบชนิดที่เรียกว่าผิวเป็นนางอุบลวรรณานึกออกไหมผิวสวยเหมือนเนี่ย นางอุบลน่ะคือเหมือนดอกบัวอย่างเงี้ย ผู้ชายก็ตื้อ ก็เลยบวชบวชแล้วผู้ชายยังย่องตาม ออกไปบิณฑบาตกลับมาเนี่ยคลี่จีวร เป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วนะเป็นพระอรหันต์แล้วนางอุบลวรรณาเนี่ยถูกข่มขืน แต่นางเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกในความใคร่ ก็ถูกกระทำทางกาย แล้วเข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าจะต้องปฏิบัติยังไงผู้หญิงอยู่ป่าคนเดียวพระองค์จึงมีวินัยว่าห้ามผู้หญิงอยู่ป่าคนเดียวจะได้ไม่ถูกกระทำในเหตุการณ์อย่างนี้อีกก็มีวินัยหรือบางคนแบบประมาณการว่า ถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้จะฆ่าตัวตายให้พ่อดู มันไม่ใช่มาเพิ่งมีไอ้ไฮโซนี่หรอกไฮโซสมัยก่อนมีอยู่แล้ว มีปราสาท7ชั้นถูก เก็บไว้อยู่ข้างบนส่องตาลงมาเห็นผู้ชายที่จะถูกฆ่าเดินผ่านเนี่ยเกิด มีจิตพิสมัยผู้ชายคนที่เป็นโจรเนี่ย ดิ้นพลาดพลาดถ้าพ่อไม่ไปเอาโจรมาเป็นผัวนะจะตายให้พ่อดู พ่อก็ต้องไปซื้อโจรมา ปรากฏว่าไอ้โจรมันก็เป็นสันดานโจรคือมันก็ไม่เปลี่ยนเพราะมันไม่ได้รัก แล้วยังไงมันก็หลอกให้แต่งตัวดีไป อ้างว่าจะไปบวงสรวงเทวดาเพราะว่าเมื่อตัวเองไม่ตายเนี่ยเคยบนเอาไว้ว่าถ้าไม่ตายจะอย่างนี้อย่างนั้นก็ให้เมียเนี่ยแต่งตัวอย่างเต็มที่เพื่อจะไปไล่ลำถวายเทวดาพอไปถึงข้างบนก็บอกให้ถอดไอ้นี่ออกก่อนเพื่อที่กะว่าเดี๋ยวพอถอดหมดแล้วจะผลัก ผู้หญิงคนนี้ตกเหวไปเลยแล้วก็เป็นโจรก็จะเอาสมบัติเนี่ยไป ปรากฏว่าอะไรผู้หญิงรู้ทันขอกราบก่อน ไม่ได้กราบอย่างคุณวัฒนานะ ไม่ได้กราบก่อนนอนกราบก่อนจะตายแล้วก็ไม่เป็นไรขอกราบก่อนเพราะรักมากก็ให้กราบในขณะที่เงยหน้าขึ้นมาก็ผลักตกเหวเลย แล้วก็ไม่กล้ากลับบ้านกระเซาะกระเซิงเสียใจ จนกระทั่งไปเจอพระสารีบุตรเพราะคนนี้ฉลาดก็จะไปต่อสู้ โต้วาทีชนะมาหมดไปเจอพระสารีบุตรโต้วาทีไม่ชนะพระสารีบุตรจึงถามว่าใครเป็นครูของพระสารีบุตร พระสารีบุตรบอกพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เข้าไปนางคนนี้ก็ฉลาดมากแล้วก็เป็นพระอรหันต์ขนาดผลักคนตกเหวด้วยนะ นั้นเราจะเห็นว่าเราเนี่ยจะอะไรก็ตามยังไม่สุดๆเลยมันก็เลยนัวเนียไม่ไปไหนอ่ะ ต้องรอให้สุดๆก่อนหรือยังไง แต่บางคนก็เข้ามาในโลกนี้เพราะความทุกข์หลายคนก็รังเกียจความทุกข์เหลือเกินถ้าอ่านต่อไปเนี่ยนะเขาจะบอกว่าความทุกข์มีคุณค่ายังไงเพียงแต่เวลาหมดเอาไว้ติดตามตอนต่อไป คุณแม่ก็ต้องรักษา สุขภาพและ เวลาเพื่อที่จะทำให้พวกเธอก็รู้ว่าเนี่ยคุยมาเนี่ย1 ชั่วโมงประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวดูซิอ่ะมีคำถามอะไรคราวนี้เดี๋ยวจะให้ถามยกมือที่ถามไว้หรือว่าอันนี้ คนที่ถามเหล่านี้เนี่ยยังอยู่ใช่ไหมลูก อีกสักแป๊บหนึ่งแม่ตอบคำถามก่อนจะทนไหวไหมคะ มีคำถามการปฏิบัติเดี๋ยวนะ มีคำถามปฏิจจสมุปบาทมีคำถามเรื่องชีวิตอ่ะแม่จะเริ่มเอาตั้งแต่คำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติก่อนได้ไหมคะ อ่ะ ผู้นี้ถามว่าไม่เข้าใจการกำหนดลมหายใจทำแล้วทำให้เหนื่อยค่ะทำอย่างไรจึงจะให้ถูกต้องก็ต้องไม่บังคับ คนที่เหนื่อยเนี่ยคือคนที่บังคับ เธอบังคับไม่ได้หรอกเพราะลมหายใจเนี่ยเป็นอนิจจังไม่เหมือนกันเลย บางขณะยาวบางขณะสั้นบางขณะเบาบางขณะยาวลึกบางขณะยาวหยาบบางขณะยาวหนัก ถ้าเหนื่อยมากๆเนี่ยจะยาวหนัก เนี่ย ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแม้แต่ลมหายใจไม่ใช่บังคับลมหายใจ ก็ไปบังคับไง ก็กำลังพูดว่าบังคับไงตามเขาบอกคือใครบอกอะ อ๋อไม่ เราไม่ได้สอนว่าหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบแต่ให้เห็นว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น มันจะพองตรงไหนมันจะยุบตรงไหนไม่ต้องไปกำหนด แต่สิ่งที่เราควรจะรู้คือขณะที่หายใจเข้าเนี่ย เราเห็นถึงธรรมชาติของกายลมที่ปรุงแต่งกายเนื้อ แล้วกายเนื้อสงบระงับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าลมหายใจที่ปรุงแต่งกายเนื้อให้อึดอัดนี่คืออาการต้องตามดูไงลูกลมหายใจที่ถูกบังคับเนี่ยมันทำให้กายเนื้ออึดอัดเนี่ยที่คุณกำลังพูดเนี่ยคุณต้องตามดูว่ากายมันอึดอัด คุณก็ผ่อนลมหายใจให้สบายแล้วกายมันก็จะผ่อนไปตามกายลม แล้วก็ดูอีกหายใจเข้ามันจะยาวมันจะสั้นให้เห็นธรรมชาติว่าหายใจยังไงกายสบายกายสงบหายใจยังไงใจเริ่มสงบอย่างนี้แค่นั้นเอง ก็ไม่เป็นไรถ้าสั้นเบาก็ไม่เป็นไรนี่ จะสั้นตลอดหรือจะยาวตลอดถ้ามันเบาก็ไม่เป็นไรธรรมชาติของคนไม่เหมือนกัน โพรงจมูกก็ไม่เหมือนกันการทำงานของหัวใจของแต่ละคนเนี่ยมันมีธรรมชาติบางอย่างที่มีความแตกต่างได้ ไม่ตอนนี้บังคับไหมล่ะตอนนี้บังคับลมหายใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย แล้วลมหายใจอึดอัดไหมล่ะ แล้วหายใจอยู่หรือเปล่าล่ะ นี่ไง ถ้านอนหลับยากเนี่ยเราใช้วิธีการทำจิตให้เป็นสมาธิไม่ต้องอยากหลับ คือถ้าหายใจยากจึงใช้ลมหายใจก็คือบังคับลมหายใจก็นอนอึดอัดกับลมหายใจอีกสิ ก็ไม่ต้องอยากหลับ ก็ให้รู้ตัวว่ามันนอนแล้วมันไม่หลับ แล้วก็อาจจะหายใจอย่างอ่อนโยนและผ่อนคลายโดยไม่บังคับสั้นก็ได้ หายใจเบาให้ลมเบา กายจะได้เบาหลับไม่หลับก็ไม่เป็นไรคุณวันเพ็ญ ค่ะ หนูไม่ได้ทุกข์เพราะหนูไม่หลับหรอกแต่หนูทุกข์เพราะหนูอยากหลับ ลองดู เราก็นอนน้อยมากนะคะ แต่เราหลับลึกอยู่ในสมาธิ ก็ยังอยากให้หลับง่ายอยู่ใช่ไหมคะ แม่ว่าออกกำลังกายปะ ต้องออกกำลังกาย แล้วก็ฝึกที่จะแบบประคองดูจิตรู้จิตตลอดทั้งวัน บางทีให้กายมันเหนื่อยมันจะได้พักเร็ว คนอื่นได้ยินไหมเขาบอกว่าเราไม่รู้ทันสมาธิพอเราโกรธปุ๊บเราออกปั๊บเลยอย่างเงี้ย แล้วเรายังไงแล้วเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น นี่ไงก็ทุกตรงไม่อยากเป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ยก็เห็นชัดเลยเนี่ยว่าที่แม่สอนไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ฟังเลย ฟังแต่ไม่รู้เลยว่าแม่พูดว่าอะไร มันก็ไม่อยากอยู่นั่นแหละ คุณวันเพ็ญนี่พูดไปจบแล้วนะเนี่ย ให้เห็นเลยว่าเนี่ยคือแอคที่เราต้องระวังเลยว่ามันมาได้มันไปได้ไม่ใช่มันมาแล้วไม่อยาก ใช่เปล่า <laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้แม่มาลูบตัวหน่อยมาเอ้ยตื่นมา นี่ ทำงานอะไรเนี่ยมาดูซิวิธีการคิดมันจะมีรากฐานของความคิดมาก่อนมันจะมีมาตรฐานของการสะสมเรียนรู้ขอโทษเถอะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
51ค่ะ
51ทำงานอะไรเหรอ
เป็นอาจารย์พิเศษ
อ๋อมาตรฐานอาจารย์ รู้แล้ว นี่เวลาปฏิบัติไม่มีอาจารย์วันเพ็ญปฏิบัตินะ ไม่มีเราซะด้วยซ้ำ ถ้าลมมันเบาก็มีแค่ลมเบา ถ้าลมมันยาวก็มีแค่ลมยาว ถ้ามันไม่หลับมันก็คือไม่หลับมันไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระมันเป็นธุระ
เวลานี้หนูทานยานอนหลับประจำ
ก็เนี่ยเพราะกินยานอนหลับเพราะอะไร เพราะเรามีอะไรรู้ไหมพื้นฐานของเราอะไรแรงรู้ไหมโทสะ เอาไม่ออกไปทางกีฬาบ้างปะ จัดการไม่เป็นไรทำได้51เองยังไม่ตายทำได้ ไม่ตายทั้งเป็นมาตั้ง51ปีไม่เอา
นั่งสมาธิไม่ได้
การนั่งสมาธิของคุณวันเพ็ญอาจจะเป็นหินทับหญ้าก็ได้ เหมือนตอ กบมันวะข่มมันวะนั่งมันอึบเอาไว้อย่างนี้ เขาบอกหนักหนักเอาวางไม่อะไม่มีอะไรถือเขาบอกถือแล้วดี วันหนึ่งหมดแรงปล่อยจะได้รู้ว่าเบาไปไงไง พอออกจากสมาธิก็ยังโกรธอยู่เหมือนเดิมว่าเหมือน หินทับหญ้า มันต้องดูรู้ทันน่ะ มีปัญญาก็ดีแล้วเนี่ย นะลองค่อยๆดูเอาใหม่เนาะ หลับก็ได้ไม่หลับก็ได้ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเห็นมันไม่ได้ แล้วนี่กินยาแล้วด้วยกินมานานยัง
เป็น10 ปี
10 ปีเอวังเลย ใครเป็นหมอบ้าง อ่ะไม่เป็นไรไปนั่งก่อนอันนี้ต้องรื้อเรื่องกายด้วยกินยา10 ปีแล้ว อาจารย์วันเพ็ญไม่เป็นไรนะทำได้อ่ะอันนี้ไม่ธรรมดา ก็ต้องใช้วิธีการปรึกษาหมอด้วยลดยากันยังไงแล้วก็ต้องออกกำลังกายให้หลับเพราะเหนื่อยไม่ใช่หลับเพราะว่ามันคิดมาก คนนี้ถามว่าปฏิจจสมุปบาทควรเรียงลำดับตามนี้หรือไม่อวิชชาอายตนะผัสสะสังขารวิญญาณเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติทุกข์ พออวิชชาแล้วเนี่ยนะคะมันยังมีเรื่องสังขารวิญญาณมันต้องเรียงตามนี้ค่ะไอ้ที่เขียนมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวก่อนนะที่เรียงบนกระดานดูจะสับสนว่าอะไรเกิดก่อนหลังเช่นสังขารทำไมมาก่อนนามรูปอายตนะในกระบวนการปฏิจจสมุปบาทมีอัตตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่แม่แนะนำคนคนนี้เลยนะคะซึ่งจะต้องอธิบายยาวและที่สำคัญก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิธีการเรียนโดยการเฝ้าสังเกตในการปฏิบัติของเราด้วย เราจะใช้การเรียนปฏิจจสมุปบาทจากการฟังอันนี้เป็นปริยัติแต่การปฏิบัติสำคัญที่สุดแล้วเรียงก่อนหลังอย่างนี้นะคะแม่แนะนำให้ไปอ่านปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ก่อนจะเห็นการอธิบายที่ชัดเจน ในเวลาสั้นๆเนี่ยมันจะอธิบายเรื่องเหล่านี้ยาก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา